สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ผม TosDy นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดล้ออีกแล้วนะครับ วันนี้รหัสนี้เลยนะครับ เห็นเขาบอกว่ารหัสนี้มีรถสีทองซ่อนอยู่นะครับ ผมไม่ได้ส่องเลยนะครับ หยิบมาแบบมั่วๆนะครับ ตื่นเต้นมากเลยนะครับ ขอให้เป็นสีทองสักคันหนึ่งเถอะนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันนะครับโอ้ยตื่นเต้นมากเลยครับ ขอให้เป็นสีทองแล้วกันนะครับ เราก็จะมาเปิดกันเลยครับผม เราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันใช่สีทองหรือเปล่านะครับ ตามลายแทงนะครับ รหัสนี้ แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเขาบอกว่าให้ส่องดูก่อน ผมไม่ได้ส่อง ก็หยิบหยิบมาเลยนะครับ ชอบลุ้นนะครับ ตื่นเต้นดี โอเค เราก็มาเปิดกันเลยครับผม เราเปิดกันเลยนะครับ ล้อแรกจะเป็นอะไรครับ มาแล้ว ต้องช้าๆหน่อยนึงนะครับ สีอะไรเอ่ย โอ้ย เป็นสีนี้นะครับ สีเขียว รถเต่า เอ้ย ไม่ใช่รถเต่า มันเป็นรถคล้ายๆรถเต่า รถอะไรเนี่ย นี่นะครับ รถ เป็นรถอันนี้ เอากล้องไม่โฟกัส ประมาณนี้นะครับ โอ้ย ผิดหวังมากเลยนะครับ คันแรก ไม่ใช่สีทองนะครับ เหมือนที่เขาบอก เรามาลองอันนี้ดูครับ ว่าจะใช่สีทองหรือเปล่านะครับ ล้อที่สองมาครับ มาลุ้นกัน นี่ครับ ล้อที่สอง จะเป็นสีอะไรเอ่ย ไปเป็นสีขาว ออกขาวๆปะ โอ้โห เป็นตัวนี้นะครับ โอ้ย ไม่ใช่สีทองอ่ะ แต่ก็สวยนะครับ นี่ครับ เป็นรุ่นนี้ โอเค ลองวิ่งดู เป็นยี่ห้ออะไรเอ่ย ก็ประมาณนี้ครับผม เปิดสองกล่อง เพราะว่าค่อนข้างผิดหวังครับ ไม่ได้สีทองนะครับผม แล้วคลิปนี้ก็มาเปิดให้ดูเล่นๆนะครับ ขำๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ แบตผมใกล้จะหมดนะมันเลยได้ประมาณนี้ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ